สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกเจ็ด ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านที่ยังไม่กดติดตามยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเราไปรับชมรับฟังราคามันสำปะหลังประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกเจ็ด กันเลยค่ะหัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมถึง สามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมถัดมามาอัปเดตกันต่อกับมันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมถึง แปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมมันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมถึง แปดบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะแป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพและปริมณฑลราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมโชคดีร่ำรวยทุกท่านหากมีข้อมูลเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังล่าสุดอัปเดตมาแอดมินจะแจ้งให้ทราบไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ